มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด
โอเคนะครับผม มา เราจะมาดูในส่วนแรกเลยนะครับคือส่วนของข้อที่ 4-3 ทีนี้เวลาทำงบการเงินนะโลกอาจารย์เนี่ยจะทำ ทีละ2งบใน1ข้อนะครับเช่นข้อ 4-3 เนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะเอาข้อมูลจากกระดาษทำการเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอาไปเขียนงบ กำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะการเงินนะครับ งบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะการเงินนะครับอ่ะเรามาเริ่มเลยนะครับเราจะทำร้านของร้านเอกชัยบริการนะครับสำหรับในการเขียนของงบการเงินนะครับเราก็ จะมีองค์ประกอบของงบการเงินเนี่ยอยู่2ตัวนะครับตัวแรกคือส่วนของหัวงบแล้วก็ส่วนของตัวงบนะครับอันดับแรกจะเป็นงบกำไรขาดทุนก่อน นะครับร้านเอกชัยบริการ ร้านเอกชัยบริการ ร้านเอกชัยบริการนะครับ ทีนี้เราจะมาทำงบกำไรขาด เราจะมาทำงบกำไรขาดทุนนะครับเราก็จะเริ่มที่ชื่อร้านก่อนนะครับแล้วก็ตั้งชื่องบครับ งบกำไรขาดทุน และเราก็จะตามข้อมูลนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยระยะเวลานะครับ ถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนนะครับเราจะบอกเป็นช่วงระยะเวลานะครับเราจะ สำหรับ ปีคำว่าสำหรับปีเนี่ย อันดับแรกเนี่ยเราจะเริ่มคำว่าสำหรับก่อนนะครับสำหรับรอบระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ สำหรับเดือนอันนี้คือรอบระยะเวลา1เดือนสำหรับ3เดือนคือรอบระยะเวลาสำหรับ3เดือนนะครับอันนี้เป็นรอบระยะเวลาสำหรับ1เดือนอาจารย์เห็นว่าสำหรับเดือนนะครับ สิ้นสุด31มีนาคม2567นะครับ สำหรับเดือนก็คือข้อมูลของเราเนี่ย เป็นข้อมูลสำหรับรอบระยะเวลา1เดือนนะครับ เริ่มวันไหนไม่รู้ล่ะแต่รู้ว่าสิ้นสุด31มีนาแสดงว่ามันต้องเริ่ม1มีนาเนาะแล้วก็ถึง31มีนานะครับ ทีนี้เนื่องจากว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยเวลาที่เราเขียนนะครับมันจะแสดงข้อมูลคือรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นเวลาเราเขียนรายงานของงบกำไรขาดทุนเนี่ยเราก็จะมีแค่2ตัวครับตัวแรกคือราย นะครับ เราเอารายได้ขึ้นก่อนนะครับ รายได้ของเราอ่ะมีรายได้อยู่ตัวเดียวเรียกว่ารายได้ค่าบริการ เราก็ใส่ชื่อบัญชีของเราได้ค่า บริการ ถ้ามีเลขบัญชีเดียวนะครับเราสามารถเขียนยอดรวมได้เลยนะครับ อันนี้คือถ้ามีบัญชีเดียวนะเราเขียนยอดรวมเลย แต่ถ้ามีหลายบัญชีเราต้องพักตัวเลขไว้ก่อนนะครับ เหมือนอันที่สองครับค่าใช้จ่าย รายได้มีอันเดียวนะครับต่อมาค่าใช้จ่ายครับ ค่าใช้จ่ายมีอยู่เท่าไหร่นะครับมีอยู่3บัญชี เราเริ่มจากบัญชีแรกครับบัญชีค่าเช่า นี่เราดูในงบกันเราดูในกระดาษทำการเขานะลูกค่าเช่าเลขที่ไม่ต้องเอามานะลูกเอามาแต่ยอดเงินเลยค่าเช่า 10,000 เราก็พักยอดตัวนี้ไว้ก่อน นะครับอย่าเพิ่งใส่ยอดรวมด้านหลังนะครับเพราะว่ามันมีหลายบัญชีถ้ามีหลายบัญชีเราต้องทำแบบนี้ครับพักยอดเอาครับ ต่อมาค่าปรับปรุงที่ดิน ค่าปรับปรุงที่ดิน 8,000 บาท ค่า 8,000 บาทนะครับแล้วก็ เงินเดือน 6,000 บาท เงินเดือน 6,000 บาท นะครับค่าเช่า 10,000 นะครับค่าปรับปรุงที่ดิน 8,000 นะครับแล้วก็เงินเดือน 6,000 บาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะรวมตัวเลขนะครับเราก็จะรวมตัวเลขนะครับ 10,000 บวก 8,000 บวก 6,000 นะครับได้ 24,000 นะครับอันนี้เราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขใหม่นะโลกอันนี้คือ ผลรวมที่เรารวมไว้แล้วนะครับนี่ นะครับเราเอาผลรวมที่เรารวมตัวเลขไว้แล้วเนี่ยมาใส่ได้เลย นะครับ เสร็จแล้วเราดูโลก ตัวของงบกำไรขาดทุนของเราเห็นไหมโลก ตัวของงบกำไรขาดทุนของเราเนี่ย มันจะมีรายได้กับค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมลูกเสร็จแล้วให้เราเอารายได้กับค่าใช้จ่าย ลบกันลูกลบกันเนี่ยมันจะติดลบ 8,500 ถ้าติดลบ 8,500 ตัวนี้เราจะเขียนว่าขาดทุนสุทธิ นะครับ ขาดทุน สุทธิ 8,500 บาทนะครับเรียบร้อยแล้วครับงบกำไรขาดทุนนะครับ งบกำไรขาดทุนเสร็จแล้วนะครับผม เป็นไงดูยากไหมลูก ดูไม่ยากเนาะนะครับ เดี๋ยวพอเราทำสักพักหนึ่งนะ เราจะพอเข้าใจ นะครับแล้วจำ concept มันไว้ก็พอลูกถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนเนี่ยจะมีรายได้กับ ค่าใช้จ่ายนะครับ
Okay. Yeah.
อ่ะโอเคเสร็จแล้วครับงบการเงินตัวที่1ครับงบกำไรขาดทุน